สวัสดีครับ บ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลมาอีกแล้วครับ เนี่ยกะมาเบิ่งแปลงหญ้าของผู้ซอยหำครับ ผู้ซอยน้อย เว้ากันง่ายๆ อะ ชาวบ้านเพิ่น เขาเอิ้นเพิ่นแต่หำน้อย ผู้ซอยหำน้อย แต่คือว่าไปบ้านเฮาเขาก็เว้าจั่งซี้แหละเนาะครับ ผู้ซอยหำ นี่คือ นี่ช่วงเวลาน้ำท่วมนี่ครับ น้ำท่วมถึงนี่เลยครับ นี่น้ำมันท่วม น้ำในท่วมที่ผ่านมาวันหนึ่งครับ น้ำท่วมสูง นี่แหละสถานที่บ้านป่าขาว นี่ฟาร์มเพิ่นครับ ฟาร์มของผู้ซอยหำน้อยครับ ผู้ซอยหำ เว้ากันง่ายๆ นี่ครับ กำลังมาครับ นี่มีแต่แสน แล้วก็เลือดร้อยครับ เลือดร้อยพร้อม งัวเพิ่นมีแต่เลือดร้อยเลยครับ เลือดร้อย ตัวละ 200,000 300,000 ที่เพิ่นอันนี้กันครับ นี่มาแล้วครับ ตอนนี้ออกลูกแล้วอยู่สองตัวครับ นี่ครับ มีแต่ตัวงาม งาม งามอีหลีของเพิ่นครับ ตัวละ 200,000 300,000 นี่ อีนี่เลือดร้อยครับ เลือดร้อยนี่คือ 300,000 ครับ นี่เลือดร้อยเนี่ย นี่ตัวเลือดร้อยครับ 300,000 เพิ่นซื้อมา 300,000 กว่าครับ นี่ครับ เนี่ยมีแต่ตัวงาม งามๆ ของเพิ่นเลยครับ นี่มี งาม งามทุกตัวครับ อันนี้ย่างหลังนี่คืองัวพื้นบ้านครับ <laughs> นี่งัวพ่อใหญ่เขียวครับ นี่ครับ ผู้ซอยครับ ผู้ซอย นี่ เนี่ยงัวพื้นบ้าน นี่พ่อใหญ่ดีครับ พ่อใหญ่ดี นี่ เพิ่นครับ เข้าฟาร์มแล้วครับ ตอนนี้เข้าฟาร์มแล้ว เพิ่นเข้าฟาร์มของเพิ่น เนี่ยเข้าฟาร์มแล้วครับ พู้น อีกผู้หนึ่งครับ พิกัด นี่ครับ นี่ครับ นี่พิกัดครับ ไก่ลาวมีเยอะแยะครับ ไก่นี่ ไก่ก็มีเยอะแยะ นี่ไก่ตีเพิ่นขายตัวละ 500 ครับ เนี่ย ไก่ตีของเพิ่นตัวละ 500 เลยครับ เนี่ย คือว่าคัดได้ครับ มาคัดเอาเลยครับ 500 เป็นพัน ตั้งแต่ขั้นต่ำ 500 ขึ้นครับ ไก่ตีเพิ่น เพิ่นเลี้ยงไก่ตีพร้อมเด้ ผู้ซอยนี่เพิ่นเลี้ยงไก่ตีพร้อม นี่นะครับ เบิ่งสถานที่ว่าน้ำท่วมช่วงมื้อนึงนี่แหละครับ น้ำท่วมนี่ช่วงมื้อนึง เพิ่นเลย คือว่าพี่นี่ระดับครับ ระดับน้ำ ระดับน้ำมันอยู่ประมาณนี้ ได้ย้ายงัวออกไปบ่อนอื่น นี่ครับ ผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่ไก่ตีเพิ่น พาไปเบิ่ง งัวมีแต่แสนครับ มีแต่ตัวงามทั้งนั้น งัวเพิ่น นี่ครับ นี่ บอกกันง่ายๆ ครับ ดีครับ เนี่ย งัวเป็นล้านครับ อยู่นี่ เป็นล้าน เป็นล้านครับ นี่ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ซื้อมาครับ เท่าไหร่ครับ
ซื้อมา 32
อ๋อ
อยากได้ 34
อ๋อ ตัวนี้ซื้อมา 32 เลยครับ แม่นี่ 32 ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ 5 เดือน
นี่ 5 เดือนครับ 5 เดือน นี่ 5 เดือนครับ นี่ งัวเพิ่นมีแต่โตงามทุกโตครับ บ่มีโตขี้ฮ้าย เนี่ย นี่ ย่างมาเบิ่งกล้องเลยครับ นี่ นี่ เนี่ย ตัวนี้เท่าใดพ่อใหญ่
ตัวนี้เอามา 200,000
ตัวนี้เอามา 200,000 ครับ
อยากได้ 240,000
อยากได้ 240,000 ครับ ตัวนี้ครับ มาเบิ่งเด้อครับ บ้านป่าขาว
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้ว นี่ก็ผสมแล้วครับ ผสมหมดทุกโตครับ ตัวนี้เลยพ่อใหญ่
ตัวนี้บ่หลายดอก อยากได้ 100,000
เนี่ย ตัวนี้ 100,000 ครับ
ต่อได้ ต่อได้
ต่อได้ ต่อได้ เพิ่นบอกต่อได้ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ดีครับ
นั่นละ แปดแม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูกเด้อนี่ครับ แม่ลูกครับ เนี่ย
แม่ลูกตัวนี้
แม่ลูก
ได้ 16
160,000 ครับ ตัวนี้ 160,000 สนใจมาได้เลยครับ 160,000 ครับ แม่ลูก ลูกเพิ่นกำลังออก ออกได้จักมื้อแล้วพ่อใหญ่
ออกได้ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ครับ นี่ 2 อาทิตย์ ครับผม 2 อาทิตย์ แล้วตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ 180,000
ตัวนี้ 180,000 นี่ลูกเพิ่นตัวแม่หมดเลยครับ ลูกเพิ่นตัวแม่หมด มีแต่ตัวแม่ครับ
ลูก 31
KS 31
ลูกมัน
ลูก KS 31 ครับ
ตรวจสอบให้มันเหมือนโลด
ครับผม ตรวจสอบมาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งเอา บ้านป่าขาวครับ ผู้ซอยหำครับ ผู้ซอยหำน้อย เพิ่นฮู้กันหมดทุกคนครับ
เฮ้ย
ครับผม ผู้ซอยน้อย เขาเอิ้นกันง่ายๆ หมู่เท่าใดก็หมู่ 2
บ้านเชียงมา
นี่ครับ เจ้าของฟาร์มเพิ่นครับ นี่พ่อใหญ่ย่า พ่อใหญ่ย่าอยู่บ้านเพียวมาศเด้อครับ พ่อใหญ่ย่าอยู่บ้านเพียวมาศ
ตัวนี้เลือดร้อย
นี่เลือดร้อยครับ นี่เลือดร้อยเลยนี่ เลือดร้อย
อยากได้ 400,000
เลือดร้อยนี่ 400,000 ครับ ของแท้แน่นอนครับ นี่เลือดร้อย 400,000
ใกล้สิพอสมแล้ว
ใกล้สิพอสมแล้วครับ นี่ เพิ่นว่าใกล้สิพอสมแล้ว แต่เรายังบ่ทันสมมัน นี่ครับ เดี๋ยวแม่นี่เลยครับ นี่
ตัวนี้ 28
นี่ 28 ครับ 28 ผ่านสามรอบแล้วครับ ตอนนี้
ผสมพันธุ์
ผสมหยังครับ
แยกเพศไว้ออกฟอร์ด
โอ้ แยกเพศออกฟอร์ดเด้อครับ นี่ มีแต่โตงามเลยงัวเพิ่น บ่มีโตขี้ฮ้ายเลยนี่ครับ นี่ละฟาร์มของเพิ่น นี่ครับ นี่นะ ตัวนี้นี่ครับ เลือดร้อยได้เลยนี่ครับ นี่เลือดร้อยเลยตัวนี้ เลือดร้อย เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับ บ้านป่าขาวครับ พิกัดอยู่บ้านป่าขาว อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เข้ามาฟาร์มของผู้ซอยเพิ่นครับ บ้านป่าขาวฮู้หมด ถามเพิ่นว่าหาผู้ซอยหมู่ 2 ครับ
บอกว่าคอกเราให้นอนสะอาดสะอาด
คอกเพิ่นก็สะอาดโพด คอกเพิ่นมีแต่สะอาด ผู้ซอยนี่ นี่ครับ
บ่ได้ขี้อันนี้ขี้งัวมือหนึ่งมือสั่นนี่ก็สิว่าแนวใด
นั่น นี่แหละครับ คอกของเพิ่นงาม นี่ตัวนี้งามแฮงครับ งามอีหลีครับ นี่เสมียนครับ เสมียนเพิ่น นี่ เสมียนเพิ่นล่ะนี่ บอกกันง่ายๆ คือเจ้ผู้จ่ายเงินครับ
เจ๊ใหญ่
เออ เจ๊ใหญ่ นี่เจ๊ใหญ่
100 ล้าน
เออ เจ๊ 100 ล้าน คือเอิ้นนี่ บ้านเพียวมาศนี่
เพิ่นหลับไว้ อันนี้
เออ สนับสนุน บ้านเพียวมาศครับ แต่คือว่าบ้านเพิ่นอยู่กึ่งกัน แต่น้องชายเพิ่นอยู่บ้านป่าขาว นี่ฟาร์มเพิ่น ฟาร์มเพิ่นครับ นี่ผู้ซอยหำครับ โอเคครับ นี่ครับ มีแต่โตงามทั้งนั้นเลย นี่ครับ ที่ราคาที่เพิ่นบอกเด้อครับ สนใจเข้ามาเบิ่งได้ครับ เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับ เพราะว่าผมสิฟ้าวกลับบ้าน ย้านเมียด่าครับ ครับผม สวัสดีครับ